ก็คงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าในทุกวันนี้เงินทองและความร่ำรวยนั้นมีอิทธิพลต่อมนุษย์เป็นอย่างมากและไม่ว่าใครๆก็คงอยากจะร่ำรวยและมีเงินทองมากมายมหาศาลดังเรื่องราวของเด็กคนหนึ่งที่มีความฝันที่อยากจะร่ำรวยเงินทองเพื่อชีวิตจะต้องไม่ได้ลำบากโดยเขามีไอดอลเป็นเจ้าพ่อมาเฟียผู้มีอิทธิพลมากที่สุดในย่านและด้วยความบังเอิญทำให้เขาได้มีโอกาสเข้าไปทำงานกับไอดอลของเขาแต่ด้วยความโหดร้ายและวิธีการต่างๆของมาเฟียก็ทำให้ตัวเขานั้นเกิดความสับสนขึ้นมาว่าสุดท้ายแล้วเขานั้นอยากจะเป็นมาเฟียจริงๆหรือว่าไม่อยากจะเป็นกันแน่และเรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงต่อไปนั้นติดตามกันได้ใน Billy Bathgate มาเฟียสกุลโหดและก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหนังก็อยากที่จะฝากให้ทุกคนกดไลค์กด subscribe และกดแชร์เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเรื่องราวเกิดขึ้นในเมืองนิวยอร์กยุคที่ยังมีอิทธิพลของมาเฟียประจำถิ่นคอยปกครองตามย่านต่างๆบิลลี่เด็กหนุ่มวัยใสที่มีฐานะค่อนข้างยากจนเขาอยู่กับแม่เพียงลำพังแค่สองคนซึ่งแม่ของเขาก็ทำงานร้านซักรีดเป็นการหาเลี้ยงชีพและจุนเจือครอบครัวด้วยสภาพเศรษฐกิจของบ้านที่ไม่สู้ดีนักบิลลี่จึงอยากจะมีงานการที่ทำให้เขาได้เงินอย่างมหาศาลเขาจึงตั้งเป้าหมายที่จะไปเป็นมาเฟียโดยเขามีมาเฟียที่เป็นไอดอลประจำตัวอย่างดัชชูเจ้าพ่อมาเฟียผู้ร่ำรวยและมีอิทธิพลสูงซึ่งดัชนั้นก็เป็นผู้มีอิทธิพลที่ปกครองย่านที่บิลลี่นั้นอาศัยอยู่วันหนึ่งบิลลี่ได้ไปนั่งเล่นกับเพื่อนๆของเขาอยู่ที่ทางรถไฟบิลลี่นั้นได้แสดงกลโยนบอลพร้อมกันสี่ลูกให้เพื่อนๆของเขาดูแต่ก็บังเอิญเหลือเกินที่ดัชได้ผ่านมาเห็นบิลลี่ที่กำลังโยนลูกบอลอยู่ดัชจึงเรียกตัวบิลลี่ลงมาและก็ชมเชยให้เงินรางวัลแก่เขาบิลลี่นั้นดีใจเป็นอย่างมากที่ได้เจอดัชตัวเป็นๆแถมยังได้เงินมาจำนวนหนึ่งอีกต่างหากเมื่อดัชให้เงินเขาแล้วดัชก็ได้เดินจากไปเพื่อนๆของบิลลี่จึงมารุมล้อมบิลลี่เพื่อที่จะขอเงินส่วนแบ่งจากเขาบิลลี่จึงวิ่งเล่นหนีกับเพื่อนๆอย่างสนุกสนานแล้วบิลลี่ก็ได้เอาเงินที่เขาได้มานั้นเอาไปซื้อปืนเถื่อนซึ่งก็ได้มาจากพวกมาเฟียจากเพื่อนของเขาอีกคนซึ่งก็เป็นการสานฝันในการอยากเป็นมาเฟียของเขาเข้าอีกขั้นพอตกกลางคืนบิลลี่ก็ไปหาแฟนสาวของเขาแล้วก็ได้พูดโอ้อวดให้ฟังว่าเขาได้เจอกับดัชผู้เป็นไอดอลในใจพร้อมกับบอกแฟนของเขาว่าสักวันหนึ่งเขาจะต้องยิ่งใหญ่เหมือนกับดัชให้ได้และเขาก็จะหาทางเพื่อที่จะได้ทำงานกับดัชวันรุ่งขึ้นบิลลี่จึงได้ไปแอบเฝ้าดูอยู่ที่หน้าสำนักงานของดัชเพื่อสังเกตการณ์แล้วเขาก็ได้พบว่าคนที่เข้ามาหาดัชนั้นจะพกเงินใส่ถุงกระดาษมาด้วยทุกคนและคนเฝ้าประตูก็จะให้ผ่านถ้าเกิดว่ามีถุงกระดาษนั้นมาด้วยบิลลี่จึงไปหาถุงกระดาษมาใบหนึ่งโดยเขาได้อาศัยความเนียนทำให้เขานั้นสามารถเข้าไปในสำนักงานของดัชได้แต่เมื่อคนของดัชเข้ามาตรวจดูถุงกระดาษก็พบว่ามันไม่ใช่เงินแต่กลับเป็นเค้กหลายชิ้นลูกน้องของดัชจึงได้ลากตัวบิลลี่ออกไปซึ่งก็พอดีกับจังหวะที่ดัชนั้นกำลังเข้ามาดัชได้เห็นเค้กหลายชิ้นที่บิลลี่เอามาซึ่งก็เป็นเค้กแบบที่เขานั้นชอบเขาจึงหยิบเค้กที่บิลลี่เอามาไปกินหนึ่งชิ้นทำให้บิลลี่นั้นรอดจากลูกน้องของดัชมาได้แล้วดัชก็ได้หันมาเห็นบิลลี่พอดีจึงได้ถามว่าเขานั้นเป็นใคร บิลลี่ก็นิ่งเงียบตอบอะไรไม่ถูกออตโต้ลูกน้องคนสนิทซึ่งก็เป็นผู้ช่วยทุกอย่างของดัชได้เห็นเหตุการณ์ของบิลลี่ทั้งหมดจึงได้พูดออกมาว่าบิลลี่นั้นกำลังจะโชคดีแล้วดัชจึงบอกให้บิลลี่นั้นเข้ามาทำงานในสำนักงานของเขาซึ่งก็แปลว่าตอนนี้บิลลี่ก็ได้ถูกจ้างงานโดยดัชเรียบร้อยแล้วแต่บิลลี่นั้นก็ยังไม่ได้มีหน้าที่อะไรสำคัญมากเขาเป็นแค่เด็กเก็บกวาดเช็ดถูในสำนักงานเพียงเท่านั้นโดยเขาได้อยู่ภายใต้การดูแลของออตโต้อย่างใกล้ชิดในวันนี้ออตโต้นั้นก็ได้มอบงานให้กับบิลลี่ให้ไปที่ร้านขายลูกกวาดแห่งหนึ่งในเมืองซึ่งมันก็เป็นที่เก็บเงินของแก๊งดัชแต่เมื่อบิลลี่ไปถึงกลับพบว่ามีคนกำลังถล่มร้านขายลูกกวาดอยู่แถมเจ้าของร้านก็โดนซ้อมซะตาปูดบิลลี่จึงได้กลับไปรายงานให้ออตโต้และดัชรับรู้ออตโต้ที่ได้ฟังแบบนั้นจึงคิดว่าน่าจะเป็นฝีมือของแจ็คเคลลี่ศัตรูคนหนึ่งของแก๊งออตโต้จึงได้สั่งให้คนไปจัดการกับแจ็คที่ร้านตัดผมซึ่งร้านนั้นแจ็คจะไปในวันพรุ่งนี้และก็ได้บอกให้บิลลี่นั้นไปที่ร้านนั้นด้วยวันรุ่งขึ้นบิลลี่ก็ได้มาตามคำสั่งและก็ได้พบกับดัชและออตโต้ที่กำลังเฝ้าสังเกตการอยู่ซึ่งดัชนั้นตั้งใจจะเข้าไปลุยเดี่ยวเองคนเดียวแต่ออตโต้ก็ได้บอกว่าให้รอโบมาถึงก่อนซึ่งโบก็เป็นหนึ่งในผู้ช่วยคนสนิทของดัชซึ่งเมื่อไหร่ที่โบมาถึงแล้วเขาจะเป็นคนจัดการทุกอย่างเองแต่โบนั้นก็ไม่มาสักทีแถมยังติดต่อไม่ได้อีกดัชจึงไม่รออะไรทั้งสิ้นและเขาก็บุกเข้าไปจัดการฆ่าแจ็คจนตายคาร้านและข่าวแจ็คถูกฆ่าในร้านตัดผมก็กลายเป็นข่าวใหญ่ลงหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งแต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าดัชนั้นเป็นคนลงมือซึ่งดัชนั้นก็ไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนอะไรเลยวันรุ่งขึ้นดัชและออตโต้ก็กำลังพูดคุยกับเรื่องที่เกิดขึ้นและโบก็ได้มาถึงพอดีซึ่งออตโต้นั้นก็ได้ต่อว่าโบด้วยความโมโหที่โบนั้นไม่มาตามนัดแถมยังติดต่อไม่ได้อีกจากนั้นทุกคนก็ได้ไปที่บาร์แห่งหนึ่งซึ่งโบนั้นก็กำลังเต้นรำกับสาวของเขาอย่างมีความสุขส่วนดัชก็กำลังคุยกับออตโต้อย่างครุ่นเครียดเพราะว่าตอนนี้ออตโต้ได้ข่าวมาว่าโบกำลังหักหลังแก๊งอยู่โดยโบนั้นได้ไปพบกับสมาชิกของแก๊งอื่นที่คาสิโนแห่งหนึ่งเพื่อที่จะแบ่งงานจากแก๊งไปให้แก๊งอื่นอีกทีดัชที่ได้ยินแบบนั้นก็ยังไม่เชื่อเขาเท่าไหร่เพราะว่าตัวเขาเองก็รู้จักกับโบมานานแล้วจึงไม่คิดว่าโบนั้นจะหักหลังเขาได้หลังจากนั้นโบก็กำลังจะกลับไปกับสาวของเขาซึ่งบิลลี่ก็ได้ไปแอบหลับอยู่บริเวณนั้นพอดีโบที่เห็นแบบนั้นจึงได้ตบหัวปลุกบิลลี่ไปทีหนึ่งก่อนที่เขาจะให้เงินกับบิลลี่และบอกให้บิลลี่นั้นกลับไปพักผ่อนซะแต่ในจังหวะที่โบนั้นกำลังควักเงินจากกระเป๋าเขาก็ได้ทำชิปคาสิโนหล่นลงพื้นบิลลี่ที่เห็นจึงรีบเอาเท้าเหยียบเอาไว้และวันต่อมาเขาก็รีบเอาชิปไปให้ออตโต้กับดัชดูทันทีซึ่งมันก็เป็นชิปจากคาสิโนเดียวกับที่ออตโต้ได้ข่าวมาว่าโบนั้นแอบไปพบกับแก๊งอื่นดัชจึงเชื่อแล้วว่าโบนั้นกำลังหักหลังเขาอยู่จริงๆในขณะที่พวกเขากำลังคุยกันก็มีนายตำรวจคนหนึ่งเข้ามาที่สำนักงานซึ่งดัชนั้นกำลังหงุดหงิดและหัวเสียที่โบหักหลังเขาอยู่เขาจึงคิดว่านายตำรวจคนนี้จะเข้ามาเก็บส่วยกับเขาดัชจึงได้ลงมือกระทืบนายตำรวจคนนั้นจนเสียชีวิตซึ่งบิลลี่นั้นก็เพิ่งที่จะเคยเห็นความรุนแรงอย่างโหดเหี้ยมเป็นครั้งแรกเขาจึงช็อกมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นจากนั้นออตโต้ก็ได้เรียกให้บิลลี่นั้นไปพบเขาที่ห้องซึ่งห้องนั้นก็เป็นห้องเก็บของบิลลี่กำลังช็อกและตกใจอย่างมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นออตโต้จึงได้บอกว่าให้บิลลี่นั้นทำเป็นไม่เห็น และก็ไม่ได้ยินอะไรซะและออตโต้ก็ได้หยิบเงินจากตู้เซฟมาจำนวนหนึ่งพร้อมกับให้บิลลี่ไปข้างนอกกับเขาด้วยในตอนนี้ดัชกำลังถูกฟ้องในข้อหาเป็นมาเฟียเขาจึงต้องพยายามหาทางทำให้ชนะคดีให้ได้เพื่อให้เขาสามารถทำธุรกิจอย่างเดิมต่อไปได้ออโต้จึงต้องออกมาพบกับเจ้าหน้าที่ในศาลคนหนึ่งโดยเจ้าหน้าที่คนนี้จะรับสินบนจากออโต้และจะช่วยให้ดัชชนะคดีได้โดยในตอนนี้แก๊งของดัชจะต้องเดินทางไปที่รัฐอื่นสักพักเพื่อสร้างฐานชื่อเสียงและก็ชุบตัวซึ่งนั่นก็จะทำให้เขามีโอกาสชนะคดีให้ได้มากที่สุดโดยในตอนนั้นบิลลี่ก็ต้องติดตามไปด้วยออโต้จึงได้ให้เงินกับบิลลี่ให้เขาไปซื้อเสื้อผ้าใหม่และแต่งตัวให้ดูดีขึ้นบิลลี่จึงกลับไปด้วยเงินจำนวนมากเขาเอาเงินไปซื้อสูทใหม่มาใส่และยังแจกเงินให้กับแฟนของเขาและก็แม่ของเขาก่อนที่จะออกเดินทางอีกด้วยแต่ก่อนที่จะเดินทางนั้นดัชจำเป็นที่จะต้องจัดการเรื่องโบให้เรียบร้อยก่อนดัชจึงวางแผนที่จะอุ้มตัวโบไปฆ่ากลางทะเลซะซึ่งมันก็เป็นครั้งแรกที่บิลลี่จะต้องมาเห็นเหตุการณ์อุ้มฆ่าอย่างนี้ดัชได้จับตัวโบพร้อมกับสาวของเขาที่มีชื่อว่าดรูไปพร้อมกันและดัชก็ได้โบกปูนไปที่ขาของโบเพื่อที่จะโยนเขาทิ้งลงกลางทะเลแต่โบนั้นก็เป็นห่วงดรูมากจึงขอให้บิลลี่ไปช่วยดูให้หน่อยว่าดัชนั้นทำอะไรกับเธอหรือเปล่าซึ่งดรูนั้นก็ไม่ถูกดัชทำอันตรายอะไรและดัชก็ได้บอกว่าให้เธอลืมโบไปซะเมื่อเสร็จภารกิจจัดการกับโบดัชก็ได้ขับรถพาดรูกลับไปส่งที่พักพร้อมกับให้บิลลี่นั้นคอยติดตามดูเธอด้วยแต่เมื่อกลับไปถึงที่พักและขึ้นห้องไปบิลลี่กลับได้รู้ความจริงว่าดรูนั้นมีสามีแล้วและที่เธอมาคบกับโบก็เหมือนจะแค่คบเล่นๆเฉยๆเพื่อหวังอะไรบางอย่างซึ่งสามีของเธอก็สมรู้ร่วมคิดด้วยจากนั้นก็ถึงวันที่แก๊งของดัชต้องเดินทางไปอีกรัฐซึ่งก็เป็นรัฐที่อยู่ทางเหนือของสหรัฐอเมริกาโดยดรูนั้นก็ได้ถูกสั่งให้ติดตามไปด้วยในฐานะผู้หญิงของดัชแผนการมาที่นี่มีเวลา ยี่สิบแปด วันและจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ให้ดัชนั้นกลายเป็นเศรษฐีใจบุญที่ช่วยเหลือสังคมให้ได้เพื่อที่จะได้ฐานเสียงจากผู้คนและทำให้เขามีภาพลักษณ์ที่ดีและชนะคดีได้ในที่สุดพวกคนในแก๊งจึงจำเป็นจะต้องทำตัวให้ดีไม่ให้เหมือนพวกมาเฟียรวมถึงบิลลี่ด้วยเช่นกันซึ่งบิลลี่นั้นก็ได้รับหน้าที่ให้คอยดูแลดรูในขณะที่ดัชกำลังทำงานอยู่ซึ่งออโต้นั้นก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นักที่ดัชพาดรูมาที่นี่ด้วยเพราะเธอนั้นเป็นคนนอกแก๊งและมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาได้ดัชได้ตะลุยเปิดบัญชีเงินฝากและตระเวนบริจาคไปทุกที่เพื่อสร้างภาพเป็นเศรษฐีใจบุญแถมยังเปิดสำนักงานปล่อยเงินกู้ให้กับคนที่นั่นอีกด้วยวันหนึ่งระหว่างที่ดัชกำลังทำงานอยู่นั้นดิกซี่ทนายประจำแก๊งก็ได้มาหาดัชเพื่อที่จะพูดคุยเรื่องสำคัญโดยในตอนนี้ทางอัยการได้สั่งฟ้องโดยไม่มีเงื่อนไขและคนในศาลคนอื่นๆก็ดูท่าจะซื้อตัวไม่ได้ด้วยทำให้โอกาสชนะคดีนี้อาจจะน้อยลงอย่างมากในขณะที่บรรยากาศกำลังตรึงเครียดบิลลี่ก็ได้เอากาแฟที่ดัชสั่งไปให้เขาแต่บิลลี่กลับยืนเงอะเงอะงะงะทำให้ดัชนั้นโกรธบิลลี่ที่ไม่วางกาแฟไว้บนโต๊ะเฉยๆมายืนฟังเรื่องสำคัญที่บิลลี่นั้นไม่สมควรที่จะรู้อยู่ได้ดัชจึงได้สั่งให้บิลลี่นั้นพาดรูออกไปเที่ยวข้างนอกแล้วก็ไม่ต้องมายุ่งกับเรื่องของแก๊งบิลลี่จึงไปปลุกดรูเพื่อที่จะพาไปข้างนอกแต่ดรูนั้นกลับไม่ได้อยากเที่ยวในเมืองเธอจึงเดินเข้าไปในป่าพร้อมกับเหล้าหนึ่งขวดเธอนั้นก็ได้ดื่มเหล้าไป โดยตัวเธอนั้นก็รู้สึกอึดอัดที่จะต้องอยู่ในห้องอย่างน่าเบื่อคนเดียว บิลลี่ก็ต้องลำบากคอยเดินตามเพื่อดูแลดรูตลอด แล้วดรูก็ได้ไปนั่งดื่มเหล้าอยู่บนโขดหินข้างน้ำตก แล้วดรูก็ได้ถามบิลลี่ว่าโบนั้นตายแบบไหน บิลลี่จึงเล่าให้ฟังว่าโบนั้นถูกจับโบกปูนแล้วก็ถูกโยนถ่วงน้ำไป แต่ก่อนที่โบจะถูกจับลงน้ำเขาก็ได้ฝากฝังบิลลี่ให้คอยดูแลดรูไม่ให้ดัชนั้นทำอะไรเธอ ซึ่งบิลลี่นั้นก็รับปากโบว่าจะคอยดูแลดรูให้ดีที่สุด ซึ่งมันก็ทำให้ดรูนั้นเริ่มไว้ใจบิลลี่มากขึ้น จากนั้นบิลลี่ก็กลับมาที่สำนักงาน และเขาก็บังเอิญได้ยินเรื่องที่ดัชคุยกับออตโต้เรื่องคดี โดยออตโต้ก็ได้มองว่าโอกาสชนะคดีนั้นค่อนข้างที่จะน้อย และเขาก็ได้เตือนดัชเรื่องของดรูว่าที่จริงแล้วเธอไม่ควรมาอยู่ที่นี่ เพราะว่าดรูได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่ดัชทำกับโบ เธออาจจะปากโป้งและนำปัญหาใหม่มาให้กับดัชก็ได้ ดัชจึงได้รับปากกับออตโต้ว่าเขาจะจัดการเรื่องทั้งหมดเอง ออตโต้จึงได้เตือนดัชอีกว่าอย่าไปตกหลุมรักเธอก็แล้วกัน จากนั้นดรูกับบิลลี่ก็ค่อยๆสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆ บิลลี่จึงได้เตือนดรูในสิ่งที่ได้ยินมาว่าให้ดรูคอยระวังตัวเอาไว้ เพราะดัชนั้นอาจจะจัดการกับเธอก็ได้ เพราะว่าเธอนั้นรู้เรื่องมากเกินไป แต่ดรูนั้นก็ไม่ได้กลัวว่าจะเกิดอันตรายอะไรกับเธอมาก เพราะเธอนั้นคิดว่าดัชก็แค่คนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ซึ่งในตอนนี้บิลลี่นั้นก็เริ่มมีความรู้สึกดี แล้วก็เป็นห่วงดรูมากขึ้นมาจริง ๆ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอ จนในคืนหนึ่งที่พวกเขานั้นได้ไปดูหนังด้วยกันดรูก็ได้จูบบิลลี่ตอบแทนความใจดีและความเป็นห่วงที่เขามีให้กับเธอ จากนั้นดัชก็ได้เข้าพิธีในโบสถ์ โดยเขานั้นได้นัดกับลุยเซียโนเจ้าพ่อมาเฟียอีกกลุ่มหนึ่งที่ดัชได้ขอให้เขามาสนับสนุน ซึ่งดูเหมือนว่าดัชจะไม่ค่อยพอใจในท่าทีของลุยเซียโนเท่าไหร่ เพราะว่าลุยเซียโนนั้นมีความหยิ่งยโสเป็นอย่างมาก แต่ว่าตัวเขาเองก็ต้องพึ่งพาลุยเซียโน ไม่งั้นดัชก็ไม่สามารถทำอะไรได้ จากนั้นดัชก็ได้ไปจัดปาร์ตี้ขึ้น แล้วก็ได้มีจูลี่ผู้ร่วมงานอีกคนหนึ่งของดัชเข้ามาหาเขา ซึ่งเขาก็ได้ขอเวลาดัชไปคุยธุระเป็นการส่วนตัว ซึ่งจูลี่นั้นก็ได้เรียกร้องเงินจากดัชเพื่อเป็นค่าตอบแทนงานที่เขาทำ แต่ดัชก็เถียงกลับไปว่าจูลี่ได้เคยแอบเม้มเงินส่วนหนึ่งไปแล้วครั้งหนึ่ง จูลี่กับดัชจึงมีปากเสียงกันขึ้นมา จนดัชนั้นทนไม่ไหว เอาปืนยิงจูลี่ตายคาที่ทำเอาลูกน้องคนอื่นๆ รวมถึงบิลลี่นั้นช็อกมาก และไม่คิดว่าดัชจะทำอย่างนี้ ดัชได้สั่งให้เก็บกวาดพื้นที่ให้เรียบร้อย แล้วให้บิลลี่เก็บปลอกกระสุนซะ แต่ว่าเลือดที่พรมนั้นกลับเช็ดไม่ออก ดัชจึงได้สั่งให้ลูกน้องของเขาซัดไปที่หน้าของบิลลี่ เพื่อให้เลือดกำเดาไหลมาปนกับเลือดที่อยู่บนพรม เพื่อที่จะไม่มีใครสงสัย และดัชก็ได้บอกว่าไม่ต้องไปสนใจเรื่องที่เกิดขึ้น และให้คิดว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน ซึ่งบิลลี่นั้นก็ยอมโดนต่อย และไม่ปริปากบ่นอะไรสักคำ ดัชนั้นชอบใจบิลลี่มาก แล้วก็ได้บอกว่าบิลลี่นั้นได้กลายเป็นพวกของเขาแล้ว วันต่อมาออตโต้ได้เรียกบิลลี่เข้าไปพบเขา โดยออตโต้ได้บอกกับบิลลี่ว่าให้พาดรูนั้นไปดูม้าแข่งที่อีกเมือง ในวันที่มีการพิจารณาคดีของดัช เพราะถ้าหากว่าดรูอยู่ที่ศาลด้วย นักข่าวอาจจะมาถามอะไรกับดรู และถ้าดรูตอบอะไรผิดพลาดไป ก็จะทำให้ทุกอย่างที่ทำมาพังหมด พอถึงวันพิจารณาคดี บิลลี่ก็ได้พาดรูไปที่สนามม้าแข่ง และก็ได้พักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง และด้วยความใกล้ชิดบวกกับความรู้สึกดีๆ ที่บิลลี่และดรูมีให้กัน ทั้งสองคนจึงได้เริ่มมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งด้วยกัน และทั้งคู่ก็ได้ตกหลุมรักกัน วันต่อมาทั้งคู่ก็จะออกไปดูม้าแข่งด้วยกัน โดยที่ดรูได้ออกไปกินข้าวกับเพื่อนๆของเธอก่อน โดยได้มีสายโทรศัพท์เข้ามาที่ห้องพัก และบิลลี่ก็ได้รับสายนั้น ซึ่งมันก็เป็นสายของออตโต้ที่โทรมาบอกให้จัดที่นั่งให้ดรู ตามเลขที่นั่งที่บอกบิลลี่ได้ฟังก็รู้ทันทีว่าดัชได้สั่งเก็บดรูแล้วแน่ๆพอไปถึงสนามม้าเขาก็ได้เห็นแล้วว่าลูกน้องของดัชมาถึงที่นี่แล้วเขาจึงรีบตามหาตัวดรูพร้อมกับบอกให้เธอระวังตัวแต่ดรูนั้นก็ไม่เชื่อและคิดว่าบิลลี่นั้นคิดมากไปและดรูก็ได้เล่าอะไรบางอย่างให้บิลลี่ฟังเกี่ยวกับชายที่ชื่อว่าลุยเซียโนโดยเธอบอกกับบิลลี่ว่าเธอนั้นเคยเจอเขามาแล้วครั้งหนึ่งตอนที่อยู่กับโบบิลลี่ได้ฟังก็ตกใจและคิดว่าลุยเซียโนนั้นอาจจะคิดทรยศดัชได้และทันใดนั้นก็เตรียมที่จะจัดการฆ่าดรูซะในตอนที่เธอนั้นลุกเดินไปหาเพื่อนแต่สามีของเธอกลับมาหาเธอโดยที่เธอนั้นไม่รู้มาก่อนและรีบพาตัวเธอนั้นหนีกลับไปซึ่งที่จริงแล้วก็เป็นฝีมือของบิลลี่ตั้งแต่ตอนที่เขารู้ว่าดัชนั้นกำลังจะเก็บดรูทำให้ดรูนั้นรอดตายไปได้อย่างหวุดหวิดและบิลลี่กับดรูก็ได้จากกันตั้งแต่วันนั้นโดยในตอนนี้ทางศาลก็ได้ตัดสินให้ดัชนั้นพ้นจากความผิดทุกข้อกล่าวหาทำให้ดัชนั้นชนะคดีมาได้เขาได้จัดงานเลี้ยงฉลองขึ้นมาที่สำนักงานแต่ยังไม่ทันที่จะได้ฉลองนานก็มีหมายเรียกตัวคดีของดัชอีกครั้งหนึ่งทำให้ดัชนั้นโมโหอย่างมากที่เรื่องนั้นมันไม่จบสักทีซึ่งออตโต้นั้นก็ได้เสนอแผนให้ไปที่อีกเมืองเพื่อให้เขานั้นทำอย่างเดิมคือชุบตัวให้เป็นคนดีก่อนที่จะขึ้นศาลแต่ครั้งนี้ดัชนั้นไม่อยากจะทนกับเรื่องวุ่นวายอีกแล้วเขานั้นอยากจะฉากกับคนที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับเขาให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยซึ่งออตโต้นั้นก็ไม่เห็นด้วยและผิดหวังที่ดัชคิดอย่างนั้นออตโต้จึงได้สั่งให้บิลลี่เอาเงินไปพบกับเจ้าหน้าที่ศาลซึ่งก็เป็นศาลที่เคยติดสินบนไว้เพื่อขอให้เขานั้นช่วยดัชอีกครั้งแต่เมื่อบิลลี่ไปพบเขาเขากลับบอกว่าครั้งนี้เขานั้นไม่สามารถช่วยดัชได้จริงๆและไม่ขอรับเงินเอาไว้ด้วยในตอนนี้มันดูเหมือนจะหมดหนทางที่ดัชจะรอดได้ง่ายๆเมื่อบิลลี่กลับไปรายงานก็ยิ่งทำให้ดัชนั้นฉุนจัดขึ้นกว่าเดิมออตโต้ก็ได้บอกว่าลองขอความช่วยเหลือจากลุยเซียโนแต่ดัชนั้นไม่ชอบหน้าลุยเซียโนจึงไม่อยากที่จะไว้ใจและขอความช่วยเหลือจากเขาบิลลี่จึงได้เล่าลุยเซียโนที่เขาได้ยินมาจากดรูให้ดัชฟังเมื่อดัชได้ฟังแล้วเขาก็ของขึ้นทันทีเพราะว่าบิลลี่นั้นไม่ยอมเล่าให้เขาฟังเร็วๆเขาจึงซัดบิลลี่จนลงไปนอนกับพื้นซึ่งในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าดัชนั้นจะไม่ใช่ดัชผู้ยิ่งใหญ่ที่สุขุมรอบคอบคนเดิมออตโต้จึงได้เรียกบิลลี่ไปคุยด้วยโดยออตโต้ก็ได้สั่งไล่บิลลี่ออกจากแก๊งพร้อมกับให้เงินของเขาจำนวนหนึ่งที่เยอะพอสมควรบิลลี่ก็งงว่าเขานั้นทำอะไรผิดถึงต้องโดนไล่ออกจากแก๊งแต่ออตโต้ก็ยังยืนยันและสั่งไล่บิลลี่ออกไปจากที่นี่ซะซึ่งที่จริงแล้วออตโต้นั้นไม่ได้อยากไล่บิลลี่ออกแต่เขารู้ว่าบิลลี่นั้นเป็นเด็กหนุ่มจิตใจดีเขาจึงไม่อยากให้บิลลี่นั้นต้องมาอยู่กับแก๊งของมาเฟียที่มีแต่เรื่องแบบนี้และเขาก็ไม่อยากให้บิลลี่ต้องมาเจอกับอันตรายอีกด้วยบิลลี่ก็ได้แต่รับเงินและเดินออกไปด้วยความไม่เข้าใจและทันใดนั้นก็มีกลุ่มคนเข้ามาจับตัวบิลลี่พร้อมกับบุกเข้าไปยิงกราดใส่ดัชออตโต้และลูกน้องอีกสองคนของดัชจนตายและในวันนั้นก็เป็นวันที่ตำนานของดัชผู้ยิ่งใหญ่ต้องปิดลงซึ่งเหมือนว่าออตโต้จะรู้อยู่แล้วว่าทุกอย่างจะต้องเป็นแบบนี้จึงได้ชิงรีบไล่บิลลี่ออกไปก่อนจากนั้นบิลลี่ก็ถูกจับตัวมายังที่แห่งหนึ่งและทำให้เขารู้ความจริงว่า คนที่หักหลังดัชก็คือดิกซี่ทนายของแก๊งดัชซึ่งดิกซี่ได้ร่วมมือกับลุยเซียโนหักหลังดัชบิลลี่นั้นไม่พอใจอย่างมากที่ดิกซี่นั้นหักหลังดัชเขาบอกกับลุยเซียโนว่าให้ระวังดิกซี่เอาไว้เพราะถ้าเขาหักหลังดัชได้เขาก็หักหลังลุยเซียโนได้เช่นกันและบิลลี่ก็ได้บอกความจริงว่าแก๊งของดัชมีเงินที่ซ่อนอยู่ซึ่งดิกซี่ก็รู้ที่ซ่อนนี้แต่ดิกซี่กลับไม่บอกเรื่องนี้กับลุยเซียโนลุยเซียโนจึงรู้ว่าดิกซี่นั้นกำลังเล่นตุกติกกับเขาอยู่เขาจึงสั่งให้ลูกน้องของเขานั้นจัดการกับดิกซี่ซะก่อนที่จะปล่อยตัวบิลลี่ไปโดยลุยเซียโนนั้นก็ได้สั่งให้บิลลี่อยู่เงียบๆอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกกับใครเด็ดขาดก่อนที่เขาจะคอยส่งคนไปติดตามดูความประพฤติของบิลลี่เป็นระยะระยะบิลลี่จึงได้เดินทางกลับไปที่บ้านของเขาพร้อมกับเงินก้อนสุดท้ายที่ออตโต้มอบให้กับเขาบิลลี่ได้เข้าใจวิธีของมาเฟียซึ่งมันก็ไม่อาจจะเป็นอย่างที่เขาคาดเอาไว้และเขาก็อาจจะล้มเลิกความคิดที่อยากจะเป็นมาเฟียไปเลยบางอย่างที่เราวาดฝันไว้ด้วยความคาดหวังในความเป็นจริงแล้วมันก็อาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างนั้นเสมอไปซะทุกอย่างและหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังที่ผมได้เพิ่งเล่าไปหากว่าทุกคนชอบใจก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับและถ้าหากว่าคลิปนี้มีความขาดตกบกพร่องหรือว่ามีความผิดพลาดประการใดกระผม Spoiler Alert ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยและสำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้แล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ